พระอภัยมณี
เราได้ยินพ่อของท่านบอกว่า สถานที่ตรงนั้นคือเกาะแก้วพิสดารเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยพวกยักษ์พวกพูดผีปีศาจนี่ไปบ่ฮอด คือว่าเราจากบ้านจากเมืองจากเมืองมนุษย์มา ใส่ชีวิตอยู่ในเมืองยักษ์ในหลายสิบปีแล้ว ตอนนี้เราขึ้นหอดบ้าน เราอดทนมาโดยตลอด เราอยากกลับขึ้นไปยังเมืองมนุษย์ แต่บ่รู้ว่าสิกลับขึ้นโดยวิธีใด นางเงือก พาเราไปยังเกาะแก้วพิสดารได้บ่
ถ้าเช่นนั้นแล้วนะเดี๋ยวเงือกนะสินำเรื่องนี้ไปปรึกษาพ่อกับแม่พ่อกับแม่ของเงือกนะเพิ่นต้องหาวิธีซอยทันใดแน่นอน
หมายก็ว่าเงือกสิไปอ่อนว่อนพอกับแม่ให้ภาพไปเกาะแก้วพิสดารแม่นบ่
แม่นละจ้า
อย่าเปลี่ยนคำเบาเด้อเงือก
บ่เปลี่ยนดอก
เจ้าเป็นคนผู้สวยผู้งามแล้วยังมีน้ำใจว่าสีซอย ฉะนั้นแล้วต่อไปเนี่ย เราสิขอใส่คำแทนตัวว่าผียังสิบ่ได้ห่างเหินกันเนาะเงือก
ได้เลยจ้าพี่อภัยพี่อภัยและนี่นะคือลูกแก้ววิเศษ ให้พี่นะอมลูกแก้ววิเศษนี้ไว้เพราะว่าลูกแก้ววิเศษนี้จะซอยพี่หายใจในน้ำได้
พี่น้องเอ๋ยเท้าเลยจับเอาแก้ว จากนางเงือกมาอม สาธุ เกิดเป็นแสงแวววาบลัศมีใสมอง เท้าจึงย่องลงน้ำทำตามพนังวา อารมณ์เปลี่ยนตามเวลา สบสายตานางเงือกน้องมันต่ำต้องระหว่างสูง ในทะเลอ่าวกวง ธรรมชาติพาไป ขอบใจเด้อคนสวยสั่งผู้งามแต่นอนอง
พี่เป็นคนอย่าเมื่อยอมให้ตายใจลงเสือ
ว่ามันตั้งย่องเด้อผู้งามอีหลี
น้องเป็นแนวเงือกน้ำแม่นงามได้บ่คู่ควร
ป่าจังไหนมางามหายงามขาด
ให้พี่หวนคิดพอ มีเมียอยากยังหวังดี
จะเอาหอดทอง
น้องเป็นแนวน้ำสาดเคิงคนอยู่ในน้ำ
เป็นสัตว์เป็นคนก็ยังทั้งทึ่งคือกันกับมนุษย์อยู่แม่เนาะ ก็สิบ่มีหมดคือกันสมองน่ะติอันใดก็ได้ ลานางเอ๋ยแต่ ความงามของน้องพี่ห้ามใจไว้บ่อยู่ สบสายตาพี่กะหูว่าทางน้องคือจังใด
มาสิหัวเฮาคิดจังใดเนาะแม่
บ่ได้ เอียงหน้าเอียงหลังอยู่ก็สิมีความรู้สึกคือกันอยู่ด้วยเนาะ ตาแต่เขาว่า ผมกับกันได้อยู่ไกลคนงามก็ บ่เป็นทาด้วยกันเด้ ลานางเอ้ยว่าแล้วอยากเข้าไกล เอา ไม่กอดง่ายแท้ ปาด บัดแนมเบิ่งว่าหันคือขิ้งบางๆนึงบัดมาจับมาบายแล้วอีหลีมาแขนอันตั้นหมดสุมองสุบอนแต่ว่า กระทืนมาได้บายเบิ่งแล้วให้เรียบล้ำคำเบิ่งเลยเด้อ โอ้ยนอนอ โอ้ย แม่นหยังเป็นเส้นเป็นสายอยู่เนี่ย
สาหร่ายทะเล
บัดยับลงมาหนีจังไหนจังมันคือของข่อยเถอะเนาะ บาดนี่ แม่นหยังในเงือก
หมดลูกป่า
โอ้ยมาแล้วอยากเข้าใกล้ พี่ขอกอด ว่าแล้ว
เป็นบ้าจะได้สิมาหาล่อสี่ปลามันจะต้องเงินมางอก
ผิดกินผิดปกติไว้หรอ
เจ้าของมีเมียแม่เมียเจ้าของเป็นหอดยาขุนไปหาสี่ยาขุนฮีทอปากโอ้หุ่นไป เป็นผู้ชายจะสักเขามาไก่ไม่ยิ่ง อันนี้เจ้าของเป็นไม่ยิ่งก็จะสักเขามาไก่ผู้ชายเขาที่สี่มึงตายได้อีปอบ ตัวทอปลาหลดดิเว้ย
ไปส่งอะไรเนาะ
ต้องไม่ญาติน้ำผู้อื่นออกไป มันพูดนะ มันก็ปะบูเถ นั่งเงือก
จ้า
หากว่าจะพาเราไปกอแก้วพิสดารอีหลีมองเบิ่งแล้วคงจะใส่เวลานานแล้วก็ต้อง ว่ายน้ำเป็นจังสิไปฮอด
แม่นละจ้า
แต่พาไพ่มานี่เดี๋ยวบ่เคยว่ายน้ำจักเทือนั่งเงือกเป็นเงือกเป็นปลาคงสิว่ายน้ำจริงสอนเราว่ายน้ำแน่
เอาพี่อภัยและลูกแก้วที่เล่าให้พี่ไปเด้
เอ้า ลูกแก้วหายใจได้ซื่อๆเนาะคันว่ายน้ำบ่เป็นมันสิไปฮอดดีมาก
จุงมือกันนะ
ให้จับหางแน่
มันมีสังเกตแล้วเนี่ย
จับหางแน่
พี่อภัยเดี๋ยวพ่อก็แม่เหงือกมาเห็นแล้วมันสิบ
เฮ้ย
คันว่ายน้ำบ่เป็นมันที่ไปบ่ฮอดนี่นั่นคือ
ดี
หยุด หยุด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 จะจะหาของไปใกล้ชิดปานั่น
ท่านอภัย
พี่อภัย
เอามือออกเอามือออกเอามือออก
บ่
เว้ยลูกปัญญาบ่มึนแท้ เอาออก เอาออก เอาออก
บ่มีอย่างเดียวจ้าพ่อจ้าแม่จ้า
ลูก พอเงือก ไม่ได้มีความเสียหายสิ่งใดเกิดขึ้นดอกเพียงแต่ว่านั่งเงือกรับปากว่าสิอ่อนวอนท่านทั้งสองพาเราไปยังเกาะแก้วพิสดารเราก็เลยขอลองให้นั่งเงือกสอนว่ายน้ำให้ซื่อๆ
แม่ละจ้า
ดีแล้วละท่านที่มันมีอหย่างเกิดขึ้น
ท่านคงสิบ่มีปัญหาแม่นบอคือว่าเราอยากกลับขึ้นไปเมืองมนุษย์อยากไปเกาะแก้วพิสดาร
โอ้ แต่เลยท่านถ้าท่านจะกลับเมืองมนุษย์บ้านเมืองของท่าน พวกเราพร้อมที่จะซอยเหลือท่านทุกๆเรื่องเลย
ฉะนั้นเราจะกลับขึ้นไปยังถ้ำของนางผีเสื้อสมุทรแล้วก็หาวิธีออกจากถ้ำแห่งนั้นให้ได้มาพบพวกท่านที่มองนี้
เดี๋ยวพวกเราเสียรอท่านอยู่ตรงนี้
สินสมุทรลูก
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
หูเรื่องยังแล้ว เงียบห้ามเบ้ากับธรรมไป
พะยะค่ะ